หนึ่ง สถานภาพบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนพิไกรวิทยา ปัจจุบันมีจำนวนบุคลากรดังนี้ ผู้บริหารจำนวนสองคน มีนางสาวจุฑามาศ วงเขียว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนายโยธินบุญสุข เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบสี่ คน พนักงานราชการจำนวน ห้า คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน ครูอัตราจ้างต่างชาติจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำจำนวน สอง คน รวมทั้งสิ้น สามสิบหก คน ข้อมูลอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนมีอัตรากำลังครูผู้สอนเพียงพอ เป็นไปตามเกณฑ์ที่กกสกำหนด สอง สถิติจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนพิไกรวิทยา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบ คน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบสถิตินักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ซึ่งเป็นผลมาจากผู้ปกครองนักเรียนมีความประสงค์ให้นักเรียนได้เรียนในโรงเรียนใกล้บ้านมากขึ้น และนักเรียนมีความประสงค์จะเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมีจำนวนมากขึ้น ซึ่งกระบวนการแนะแนวการศึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนช่วยให้ผู้ปกครองนักเรียนมีความเข้าใจและไว้วางใจ ส่งบุตรหลานเข้าเรียนที่โรงเรียนพิไกรวิทยาเพิ่มขึ้นตามลำดับ สาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทียบกับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้กำหนดค่าเป้าหมายการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ต้องพัฒนาให้สูงขึ้นจากปีที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละสาม ซึ่งจากผลของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามี หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ได้สูงกว่าค่าเป้าหมาย คือ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในด้านการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และปีที่ หก ทุกคน เข้ารับการทดสอบ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โดยผลการทดสอบพบว่า ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา จำนวน สาม รายวิชา ได้แก่ หนึ่ง รายวิชาภาษาอังกฤษ สอง รายวิชาคณิตศาสตร์ สาม รายวิชาวิทยาศาสตร์ และมี สอง รายวิชา มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ได้แก่ หนึ่ง รายวิชาภาษาอังกฤษ และ สอง รายวิชาวิทยาศาสตร์ สี่ ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานตามนโยบายการพัฒนาโรงเรียนของโครงการกองทุนการศึกษา โรงเรียนพิไกรวิทยาได้ดำเนินตามแผนการดำเนินกิจกรรมเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านวิชาการ ด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามเป้าประสงค์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนพิไกรวิทยาเป็นสถานศึกษาที่สร้างคนดี มีคุณภาพ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยึดหลักการ สาม เสาหลักและ ห้า กลยุทธ์ดังนี้ กลยุทธ์ที่ หนึ่ง การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน สอดคล้องเสาหลักที่ หนึ่ง โรงเรียนมีคุณภาพที่เน้นการพัฒนาศักยภาพครูให้ตรงกับความสามารถของเด็ก โรงเรียนจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพ การจัดการเรียนรู้ คณะครู โรงเรียนพิไกรวิทยา คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนานวัตกรรมครู สู่นวัตกรรมนักเรียน การจัดการเรียนการสอน รูปแบบ Active Learning ส่งเสริมให้ครูมีเทคนิควิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนได้อย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ด้วยการจัดทำโครงงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านอาชีพด้วยโครงงานอาชีพ ให้นักเรียนวัดความสามารถทางอาชีพและการศึกษาต่อ มีการวัดผล ประเมินผลตามสภาพจริง และนำผลมาพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาต่อไป กลยุทธ์ที่ สอง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอดคล้องเสาหลักที่ สอง สำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพที่เน้นการพัฒนาสติปัญญา ไอ คิว ทัศนคติ อี คิว โรงเรียนจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนานักเรียนในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมโครงงานคุณธรรม เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา สร้างภูมิคุ้มกันทางความคิด กลยุทธ์ที่ สาม การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม สอดคล้องเสาหลักที่ สาม สร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนจัดทำโครงการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยมีแนวทางการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยใช้นวัตกรรมพิไกรโมเดล โรงเรียนได้นำแนวทางการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมของสพฐ มาบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดชั่วโมงส่งเสริมคุณธรรมให้กับนักเรียนทุกวันพุธ เพื่อดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรม และมีการบูรณาการกับการใช้คำถามพัฒนาคุณธรรม นำไปสู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คุณธรรม นำชีวี เด็กดี ศรีไกรวิทย์ โดยมีแนวทางจัดให้มีการ พี แอล ซี ร่วมกันทั้งโรงเรียน ให้ครูผู้สอนในสายชั้นเดียวกัน ร่วมกันสร้างเครื่องมือสำหรับการติดตาม พัฒนาพฤติกรรมนักเรียน ร่วมกันสร้างคำถาม พัฒนาคุณธรรมของแต่ละระดับชั้น ดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องกัน ควบคู่ไปกับการจัดทำโครงงานคุณธรรมของแต่ละห้องเรียน และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนในเครือข่าย ด้านส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมทุกภาคเรียน กลยุทธ์ที่ สี่ การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สอดคล้องเสาหลักที่ สอง การพัฒนาสมวัยและจบการศึกษา มีงานทำ โรงเรียนจัดทำโครงการส่งเสริมการแนะแนว และสร้างภูมิคุ้มกันการดำรงชีวิต โรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน โดยใช้กิจกรรมแนะแนวการศึกษาและแนะนำอาชีพ โดยได้รับความร่วมมือจากทางสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษา หน่วยงานเอกชน และชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนทั้งบุคลากร งบประมาณ และปราชญ์ชาวบ้านในชุมชน เพื่อให้ความรู้ แนะนำอาชีพ และผลิตภัณฑ์ในชุมชน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนพิไกรวิทยาได้รับการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับอุดมศึกษา รวมทั้งการส่งเสริมทักษะอาชีพ การมีงานทำตามความเหมาะสมตามศักยภาพของผู้เรียน กลยุทธ์ที่ ห้า การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ สอดคล้องเสาหลักที่ หนึ่ง โรงเรียนมีคุณภาพที่เน้นการบริหารบุคคล อาคาร สถานที่ สื่อ และอุปกรณ์ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน โรงเรียนจัดทำโครงการพัฒนาระบบบริหารคุณภาพ โดยในด้านการบริหารงานบุคคล บุคลากรมีจำนวนเพียงพอ โดยได้รับการดูแลจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ในการจัดสรรบุคลากรเป็นไปตามเกณฑ์ที่กคส.กำหนด และการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และจากสำนักงานเทศบาลตำบลคลองพิไกรในการจ้างครูในสาขาวิชาเอกที่ขาดแคลน ในด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการมอบหมายหน้าที่ที่เหมาะสมกับบุคคล และส่งเสริมให้ครูเข้ารับการพัฒนา อบรม เพื่อเพิ่มศักยภาพ ให้ครูมีบทบาทความเป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ด้านอาคาร สถานที่ สื่อ อุปกรณ์ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน โรงเรียนมีการดูแล พัฒนาสภาพแวดล้อมให้สะอาด ปลอดภัย ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนทุกคนมีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน ในการช่วยดูแลทุกพื้นที่ในโรงเรียน จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าอยู่ น่าเรียน มีการนิเทศเยี่ยมชั้นเรียน นำผลการนิเทศมาสะท้อน เพื่อพัฒนาห้องเรียนให้มีพร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน และจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก หรือสนับสนุนสื่อ อุปกรณ์ เทคโนโลยี ให้การจัดการเรียนการสอน บรรลุตามเป้าหมาย มีคุณภาพเหมาะสม กับระดับพัฒนาการของผู้เรียนต่อไป ห้า สถานภาพนักเรียนทุนพระราชทาน หนึ่ง นางสาวทิพากรศรีสอน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ สาขาพัฒนาสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งพนักงานกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรม จังหวัดกำแพงเพชร ตำแหน่งเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน สำนักงานจังหวัดกำแพงเพชร สอง นางสาวอังคณาพรประสานมาศ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นนักเรียนทุนพระราชทานตั้งแต่ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะวิทยาการจัดการและพัฒนาท้องถิ่น สาขาสังคมสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ปัจจุบันเป็นพนักงานราชการ ตำแหน่งนักสังคมสงเคราะห์ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดกำแพงเพชร สาม นายสุรเชษฐ์เปี้ยล่า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี ชั้นปีที่ สาม คณะวิทยาการจัดการ สาขาบัญชี มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สี่ เด็กหญิงอารีลักษณ์ขอนทอง อายุ สิบสี่ ปี เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนพิไกรวิทยา ผลการเรียนเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า หก ความคืบหน้าการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์จากหนังสือสารานุกรมไทย ชื่อโครงงาน เรื่อง เครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนพิไกรวิทยา คณะผู้จัดทำประกอบด้วย หนึ่ง เด็กหญิงวริศราบุญโท สอง เด็กหญิงรัชดาพรปินเดช และ สาม เด็กหญิงปรารถนาวิเศษศรี แนวคิด ที่มาและความสำคัญของโครงงาน จากการศึกษาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่ม สิบเก้า เรื่องการถนอมผลิตผลการเกษตร คณะผู้จัดทำมีความสนใจในเรื่องเครื่องที่ใช้ในการอบแห้ง เนื่องจากคณะผู้จัดทำได้ลงพื้นที่สำรวจในตลาดตำบลคลองพิไกร พบว่ามีผลิตผลทางการเกษตร เช่น กล้วย มะม่วง เป็นจำนวนมาก ผลผลิตสุกงอม สีเปลี่ยนไปจากเดิม และเน่าเสียในที่สุด รวมถึงสภาพอากาศร้อน แสงแดดจัด ตลอดทั้งวัน การถนอมอาหารเป็นการยืดอายุให้ผลผลิตทางการเกษตร เก็บไว้รับประทานได้นาน เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน คณะผู้จัดทำจึงคิดออกแบบเครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ ในการถนอมผลผลิตทางการเกษตร ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับของโครงงานนี้คือ หนึ่ง นักเรียนได้ประดิษฐ์และพัฒนาเครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้ในการถนอมผลผลิตทางการเกษตร สอง นักเรียนได้รับความรู้วิธีการประดิษฐ์เครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ และ สาม มีผลผลิตทางการเกษตรที่สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานขึ้น และสร้างรายได้ให้กับนักเรียนได้